โอ้ย
ไปเหอะไปกันเถอะ เพราะอยู่ที่นี่ฝนมันก็ตกสู้เราไปอยู่ใกล้ๆดีกว่าเนาะไปอยู่ใกล้ๆที่เราจะเที่ยวทะเลน้ำใส
เราอยากไปบ้าน สิง เนี่ยเหรอ
แต่ฟ้ามันมืดอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เข้าไปหรือเปล่า
ไปแต่ น่าเก่งมากน่ากินป่าเข้าไปแล้วว่ะ
แต่ถ้าไม่ได้เข้าไปนะก็กลับบ้าน แล้วไว้ค่อยมาหาโอกาสมา วันหลังก็แล้วกัน แต่ตอนเนี้ยเราจะไป
เฮ้ยทำไมเลย
เมื่อตะกี้ฝนตกหนักมาก น้ำทะเลมันจะใสหรือเปล่าเนาะ แต่ตรงฝั่งตรงสัตหีบตรงนั้นฟ้าเริ่มใสละ ฟ้าเริ่มสว่างละ แต่ตรงบนหลังคารถของเบาใจเนี่ยมันมืดอยู่เลย
ใจข้าเหนียว
โอเคครับ ตรงข้างหน้านี้เองนะครับ ศูนย์ปฏิบัตินะครับ มันก็จะมีทางเข้าไปเลยนะครับ ทะเลน้ำใส
ล่อเรือ แต่ได้ดูปากหน้านะ
ช่องซ้ายเท่านั้น
แต่ได้ดูปากหน้านะล่อเรือ ดูปากหน้า
ขับไปเลยใช่ไหมหาดน้ำใส
ล่อ โอ้
ขอบคุณครับ
ย
นั่นนั่งเฉย
เนี่ยแต่ดูปากหน้านะล่อ
พอเราเข้ามาข้างในนี้แล้วเนี่ยคือ กรมรบพิเศษนะครับไปข้างหน้า แล้วเราก็ไปตามถนน
ไปข้างหน้า
สวยแถวเนี้ยถนนตรงเนี้ยสวยมาก
ตาเจ๊
จ๋าน้องระวังน้องพุ่งนะ
น้องแพงมันนั่งมานั่งนี้เดี๋ยวรถพุ่ง
นี่ เนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ยสวย เคยมาถ่ายรูป จอดรถตอนนั้นมันยังไม่มีรถเข้าออกเยอะ ก็จอดตรงนั้นแหละรถปิกอัพตรงนั้นแหละ สวยเนาะ บรรยากาศเนี่ยถ้าตอนเช้านะ ตอนเช้าเช้า แล้วตอนเย็นนะตรงพระอาทิตย์ตกด้วยเนี่ยสวยมาก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี่ยมันสวยไหมล่ะท่านผู้ชมอยากจะจอดถ่ายจะตาย เห็นไหมน้ำทะเลสวย นี่ครับ แล้วเราก็จะมาเห็นตรงเครื่องบินสีขาวๆเทาๆเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ หาดน้ำใสนะครับ ถ้าตรงไปก็คือท่าเรือหมาจอ เพื่อที่จะไปเกาะนะ เกาะขามเกาะแสมสารอะไรเนี่ย เราก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ หาดน้ำใสป้ายใหญ่ๆนี่แหละครับ
ที่นอน หมา
อืม ของอย่างกับของจริงอ่ะ
นี่ สวย ตอนนี้เขาเปลี่ยนการเข้าออกยังไงอะ
อืม
ปกติจะขับตรงไปนะ
ตรงไปนี่มั้งเนี่ยมั้ง
ก็นุ่งทีคาเวมาไฟเทโ
ตรงไปนี่ ขับตรงนี้ อ่ะขับไปไหนขับตรงไปไหน
โอ้โหไกลนะเนี่ย อ๋อต้องนั่งรถเหรอมีรถด้วยเหรอ
อ๋อมีรถด้วยแต่นี่
โอ้โห
8 9
ไม่ได้อะไรไปเราแค่สื่ออย่างเดียวนะ
10 1 2 3 4 5 6 7 8 9
รถเข็นก็เริ่มมา ไม่แล้วพูดถึงลักษณะอย่างนี้โอเคที่จอดรถมันกว้าง
10 1 2 3
ที่จอดรถมันกว้างมีอยู่แต่มันจะไกลทางน้ำไอ้นู่น
29 22 27 28 29 20
น้ำทะเล แล้วก็เราจะต้องเสียค่านั่งรถไปใช่ไหมโอ้โหคนเยอะเลยกบ นึกว่าคนจะไม่มี เหี้ย แต่จริงๆจอดเงี้ยยังออกจอดได้นะเนี่ย ลักษณะเนี้ย
นาน่าดูตานู่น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 นาน่าดูกล้องตานู่นดูที่กล้องตานู่น
นี่
เอาถึงแล้วเหรอ ดูน้ำ
เดี๋ยวเรามาดูที่ใกล้ๆนะมาเล่นใกล้น้ำทะเลเลย โอ้โห คน เมื่อตะกี้ฝนมันตกเนาะ แดดจะมีเปล่าอ่ะ
ไม่มีหรอกมั้ง
ฮะ
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
เห็นปูว่า
โอ้ย นึกว่าเป็นนกอันนั้น คนอื่นเดี๋ยวมันไปลอยอาหารเขา
ไปตรงทะเลนู่นไงไม่ใช่ตรงนั้น
ต้องไปอยู่ที่ทะเล นี่ท่านผู้ชมมาดูน้ำทะเลน้ำใสนี่ดูทรายเขาดิทรายเขานุ่มมากๆเลยดูดิโอ้โห ดูดิ น้ำใสมากๆเลยนะเนี่ย ดูดิดูคนเล่นดีครับท่านผู้ชมโอ้โห อากาศนี่นะแดดไม่มีสบายสบาย ดูดิ ทะเลน้ำใสสัตหีบนะครับ เดี๋ยวเบาเจ๊จะพาท่านผู้ชมเดินเลาะไปตรงโน้นเนาะเดินเลาะชายหาดแล้วกันมาถึงที่นี่แล้วก็ เดินให้เต็มที่เลยนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ข้างในก็จะมีของพวกห่วงยางมีเรือมีอะไรให้เช่านะครับ มีชูเชิงชูชีพให้เช่า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเบาแจ๊กก็จะเดินไป ให้ได้ไกลที่สุด จริงๆแล้วเบาแจ๊กนายอยากจะไปไอ้หนวดตรงไอ้ เขาตรงนู้นน่ะ นี่ พายเรือคายัก โอ้โหเรือเขาเรือคายักนี้เป็นสีอย่างนี้เลยนะ เป็นลายทหารได้สวยงามแล้วข้างในนี้ก็จะมี ห้องพักด้วยนะครับใครอยากจะมานอนพักริมทะเลก็มาได้นะครับมันก็จะอยู่โซนอยู่ข้างในนู้นเลยนะครับ บรรยากาศตรงนี้คือ ตรงใกล้เขาดินเขามาอยู่ใกล้ๆที่สุดเลยครับเพื่อที่จะมาเก็บบรรยากาศตรงนี้นะครับคือห้องพักนะครับใครอยากจะมาพักในราคานี้ให้มาติดต่อกันเองนะครับบอกเช็คไม่รู้ไม่ได้ สอบถามเขานะครับนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับที่บ่าวแจ็คมายืนเก็บบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห อยากจะไปตรงนู้นอ่ะ อยากไปตรงไปตามบ่าวแจ็คไปปะ สดชื่นสดชื่น บรรยากาศนี่นะเย็นดีขนาดเลย น้ำทะเลใสมากๆเลยนะครับ